ที่โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตได้มีการจัดกิจกรรมวัน English Day 2024 ให้กับนักเรียนนะคะได้เรียนรู้ถึงภาษาอังกฤษผ่านประสบการณ์ตรงค่ะโดยใช้กิจกรรมที่มีความหลากหลายค่ะ บรรยากาศที่โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตค่ะมีการจัดกิจกรรมวัน English Day 2024 ขึ้น เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ถึงภาษาอังกฤษผ่านทางประสบการณ์ตรงค่ะส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้มีความกล้าแสดงออก มีโอกาสในการใช้ภาษาในสถานการณ์ต่างๆ โดยมีนางสาวเกษรินเกชูรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ตมาเป็นประธานในการเปิดนอกจากนี้ก็ยังมีคณะกรรมการการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนอนุบาลภูเก็ตผู้ปกครองของนักเรียนนะคะมาเข้าร่วมซึ่งบรรยากาศภายในงานก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะนักเรียนก็ร่วมการแต่งกายเข้าธีมค่ะด้วยชุดสีสันสดใสชุดแฟนตาซีในธีมของวันคริสต์มาสค่ะ
ภายในงานนะครับก็มีกิจกรรมที่สนุกสนานครับเช่นการแสดงของนักเรียนห้องเรียนโครงการ English Program การประกวดผลงานการแข่งขันวิชาการด้านภาษาอังกฤษและกิจกรรมเกมภาษาอังกฤษจากครูชาวต่างชาติรวมถึงนิทรรศการนะครับการแสดงผลงานของนักเรียนในห้องเรียนโครงการ English Program ครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็จัดขึ้นภายใต้สโลแกนเรียนรู้เล่นและเติบโตไปด้วยกันงานดังกล่าวก็ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและก็ชุมชนเป็นอย่างดีครับ